สวัสดีครับ ผมโบ๊ทจากช่อง hahel แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachEternalSoul เช่นเคยนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการ เปิดตัวละครงิน ยู อาร์ นั่นคือตัวงินแตงโมนั่นเองนะ นี่ ตัวนี้เลยที่เราจะมาเปิดวันนี้ ซึ่งวันนี้เราเติมไปทั้งหมดประมาณ ห้าพัน กว่านะ ซึ่งได้ไอติมมาอยู่ เอ่อมันจะได้มาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ส่วนอันที่เหลือผมก็ได้มาจากล็อกอินทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะ อ่ะแล้ววันนี้เราจะเปิดสัก เอ่อร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบเอาเป็นร้อยห้าสิบแล้วกันนะ เอาเป็นปลดรางวัลอันนี้ด้วยเลย ใช่ไหมเออเอาเป็นร้อยห้าสิบแล้วกัน เดี๋ยวซื้อมาไว้ก่อน มันซื้อไม่ได้สิ เดี๋ยวมันต้องไปใช้เพชรเปิดเอ้ยใช้เพชรเปิดแล้วแล้วกัน ไม่เป็นไร สุ่มร้อยห้าสิบ ของอันนี้ มารอดูกัน เอาจุกๆหน่อยร้อยห้าสิบสำหรับห้าพันกว่านะไม่รู้จะคุ้มไหมนะ เดี๋ยวมาดูของรางวัลก่อนแล้วกันนะ เอ่อของรางวัล อันที่ผมจะแลกเท่าที่ผมนึกได้นะ คือผมอาจจะเปิดสักสามร้อยครั้ง ซึ่งว่ามันยังมีเวลากิจกรรมอีกประมาณเจ็ดวัน ซึ่งถ้าเราเปิดสามร้อยครั้งอ่ะ มันจะได้เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไร เป็นไอเทมเฉพาะนะ ไอเทมเฉพาะของงินอยู่แล้ว นี่ ถ้าเราผมกะจะเปิดสามร้อยอ่ะ แต่ว่าเราจะเปิดเรื่อยๆนะ ก็คือทยอยทยอยเปิด เราจะไม่อัดทีเดียวนะ เพราะว่างบเรามีจำกัดนะ ซึ่งอันนี้เราจะได้แตงโมงินมาแล้วเนาะหนึ่งชิ้น ถ้าเราจะอัพขั้นที่สองมันต้องใช้สองชิ้น ผมเลยคิดว่าผมน่าจะเอาไอ้พวกโซต่อสู้พวกนี้ เนี่ยเป็นโซต่อสู้ทำร้ายหนึ่งอัน แล้วก็เป็น โซคิหนึ่งอันนะ ผมอยากได้สองอันนี้มากกว่า เพราะตัวละครงินอ่ะ เอ่อ ถ้าตัวละครใหม่ๆมา มันอาจจะตกเมตาหรืออะไรได้ แต่พวกโซพวกเนี้ย ยังไงมันก็สามารถถอดแล้วเปลี่ยนให้ตัวใหม่ๆได้อยู่แล้วนะซึ่งตอนแรกที่ผมว่าผมจะเอาอันนี้ไว้ให้พวกปู่ยามะ ผมนึกไปนึกมาแล้วก็คือแบบ ถ้าตอนปู่มันมา ยังไงกิจกรรม ที่ได้ดาบอ่ะมันก็ต้องมาด้วยอยู่แล้ว เรา เราสุ่มเอางินเราจะเล่นงิน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาของที่พอจะอัพให้ตัวมันได้นะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า ผมจะเอาโซอันนี้ดีไหม หรือว่าผมจะแลกแตงโมมาอีก เพราะว่าอันนี้หนึ่งอันมันก็จะแลกแตงโมได้หนึ่งชิ้นใช่ไหมล่ะ ก็คือเราอาจจะอัพอาวุธของงินเป็น เอ่อถ้าตอนดาวเป็น เป็นที่ใช้ทั้งหมดสามชิ้นนะนะ ก็คือสามร้อยครั้งหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้อีกสองอัน หรือไงก็นี้เดี๋ยวผมต้องรอดูก่อน มา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา จัดไปสำหรับอันนี้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบครั้ง ใช่ไหม เออ ใช่ร้อยห้าสิบครั้งนะ เราจะเอารางวัลอันนี้ เดี๋ยวส่วนอีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราค่อย เดี๋ยวผมค่อยไปสุ่มนอกรอบไปแล้วกันนะ ไม่เป็นไร มา จงมาเป็นสถิตอยู่ใน ไอ ดี เราซะเถอะ จัดไปที่สิบครั้งแรก ขออย่าเกลือมาก ห้าหกเจ็ดได้หอยเจ็ดอันกับอันนี้สองเศษ แล้วก็อันนี้อีกเก้าสิบกว่าก็ถือว่าโอเคอยู่พอได้อยู่ จัดอีกขอแบบสักสิบเศษเลยได้ไหมเฮ้ยหูย เป็นไงล่ะสมพรปากปะล่ะสิบสองเศษอันนี้เป็นหินสุ่มโซอ๋อนี่ไว้อัพ แล้วก็ได้พลังงานมาได้เฮ้ยได้หินสุ่มอันนี้มาเยอะดีฮะ เฮ้ยโอเคอยู่เอามาอีกขอแบบสักสักสิบไปสักสิบอีกสักสิบเศษไป ได้ไหมห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเป็นไงล่ะ อ่ะครั้งหนึ่งสิบครั้งหนึ่งสิบเอ็ดได้พลังงานอีกได้นี่เออนี่ดีอันเนี้ยเนี่ยไปอัพเอ่อเอาไปอัพเขาเรียกอะไรในหอคอยไม่ใช่ในหอคอยสิไปอัพในบ้านนะดีอยู่แล้วก็ได้เขาเรียกอะไรนะเป็นข้าวปั้นมาเนาะโอเคโอเคอยู่จะมีอีกจะมีอีกสักสักสิบขอเน้นๆขอเน้นๆห้าโอเคได้ครึ่งหนึ่งอันนี้มันคืออะไรล่ะ อ๋อนี่แป้นนะอันนี้เก็บไว้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ได้หอยมาสองอันได้นี่สองอันโอเคอยู่ ก็ถือว่าพอพอได้อยู่ จัดไปอีก อะไรได้อะไร โอ้โหอันนี้ห้าหกเจ็ดอันนี้ได้เจ็ดอันก็พอถูไถได้อยู่ มามาขออีกสักสิบไป สิบ สิบสิบไปอุ้ยสิบสองเป็นไงล่ะเฮ้ยนี่เราบ่นพอเราบอกว่ามาสิบนี่มันมาสิบสามรอบเลยไอ้รอบเมื่อกี้ลืมลืมพูดไปเลยไม่มาเลยอะ อ่ะไม่รู้ได้หมดกี่เศษแล้วเราจะสุ่มไปเรื่อยแล้วกันนะเอาสักสี่ห้าดาวแล้วกัน ไม่ใช่สิเราต้องเอาให้มันครบร้อยห้าสิบก็ยังไงก็สามร้อยอยู่ดีอะจัดไปยาวๆเลยแล้วกันเอ่อน่าจะมาครึ่งทางแล้วสำหรับตอนนี้ ไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยห้าสิบครั้งแล้วได้อยู่ป่ะจัดอีกสิบครั้งมาหน่อยสิบสิบสิบโอ้โห ไม่มา ไม่เป็นไร จัดต่ออีกสิบมาหน่อยมาหน่อย ห้า เฮ้ยโอเคสองสี่หกแปดสิบสามถือว่าเจ้ากับรอบเมื่อกี้หารครึ่งแล้วกันนะ มาจัดไปอีกอีกสักสิบไหมอีกสักสิบไปสิบมาสิบสิบไม่มา โอ้ยเงินนี้ได้มาเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วได้นี้มาโอเคอยู่แต่ <laughs> รอบนี้เหมือนจะเกลือนะสำหรับรอบนี้ จัดมามาอีกสิบครั้งมาอีกหน่อยสิบเศษสิบเศษสิบโอ้โหไม่มาเลยหอยมาสองอัน ไปต่อสิบเศษสิบเศษ สิบเศษต้องมาสิบโอ้ยเกลือยาวเลยรอบนี้ มันเขาเรียกอะไรนะมันทำให้เราตายใจอะนะตอนต้นเนี่ย มาอีกสักสิบไหมสิบสิบหน่อยขอสิบสิบ ห้าเศษโอเคอยู่พอได้อยู่ ก็จัดไปอีกสิบ สิบไหม เอ้ยเอ้ยโอ้ยมาทรงดีสองสี่หกแปดสิบโอเคสิบเศษ อ่าตอนนี้มันทั้งหมดกี่ครั้งแล้วเดี๋ยวดูก่อน เออน่าจะร้อยสามสิบแล้ว เราต้องสุ่มอีก เดี๋ยวผมกดไปหก เอ่อ เดี๋ยวผมกดไปไอ้ครั้งละสิบอันนี้สองอันเลยแล้วกัน เหลือเศษที่เหลืออีกสามอันเราไว้ค่อยสุ่มทีหลัง ไว้เก็บทบกับรอบหน้า ไปร้อยสามสิบแล้ว ต่อไปก็จัดไป อันนี้ อ๋อ มันก็ต้องซื้ออันนี้เพิ่มอยู่ดีฮะ ไม่เป็นไร จัดไป ปรับปรับปรับสิบไหม โอ้โห ไม่มาห้าหก แต่ได้หอยมาหกชิ้นอยู่ก็โอเคอยู่ ได้พลังงานได้อะไรมา น่าจะเป็น อ่า นี่ร้อยสี่สิบแล้วใช่ไหม มาสำหรับสิบครั้งสุดท้ายของวันนี้ เอาไปเรื่อยๆ เอาไปเรื่อยๆ สิบหน่อย สิบไหม โอ้ย อันนี้เกลือนะ ได้แค่หนึ่ง แล้วก็ได้สองนี้มาไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะอันนี้มันน่าจะอีกนานนะกว่าเราจะใช้ได้ รวมๆแล้วก็ เดี๋ยวขอรับรางวัลก่อน อันนี้ได้เงินห้าแสน อันนี้สิบครั้งได้ไว้อัพความเร็ว ยี่สิบครั้งได้ไว้ไปอัพตัวละคร อันนี้ได้อัพความเร็วอีก ห้าสิบ อันนี้ได้เศษสิบอัน โอเค อันนี้หินได้ห้าร้อยดีอยู่ หอยมาสิบ อ่า อันนี้ไว้ไปอัพ อ่า เบคุยะ ยู อาร์ นะ น่าจะใกล้ได้ ยู อาร์ แล้วแหละ จัดไปอันนี้อีก อันนี้ได้อันนี้สิบอัน โอเค ต่อไปที่เราจะได้ก็จะมีหอย แล้วก็มีอันนี้ที่ผม ที่ผมต้องการ นี่ โซของงิน ต่อไป สองร้อยหกสิบ จะได้อันนี้ไว้อัพ ยู อาร์ อีก แล้วก็ต่อไป สามร้อย ครั้งจะได้อาวุธเฉพาะ หนึ่งอัน ก็เหลืออีกครึ่งทางเนาะ เดี๋ยวเรา มันยังมีเวลาอยู่ เจ็ด วัน เดี๋ยวขอเก็บ เป็นของฟรี แล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวทยอย ทยอย วันละหน่อย วันละหน่อยแล้วกันนะ ซึ่งเงินงบเรามีจำกัดนะ เพราะช่องเรายังนิด นิดนึงอยู่ถ้าเรายังไม่มีรายได้จากทาง YouTube นะ ไป เดี๋ยวขอดูเป็นอันนี้ก่อน ไอ้มี สามสิบเก้า อันนึงอะ ทำไมมันน้อยจัง เอ่อ ถ้าสมมติสุ่มอีก โอ้ มันจะได้ปะเนี่ย ถ้าสุ่ม ถ้าสุ่มอีก เอ่อ อีก ร้อยห้าสิบ อันรอบหน้ามันจะได้พอ แลกของปะเนี่ย นะ อันนี้ก็ปล่อยไปก่อน อ่า อันนี้ เฮ้ย ได้มาจากอันนี้อันหนึ่งว่ะ แปลว่าอันนี้มันนับเป็นสุ่มอันนี้อยู่ แต่กิจกรรมอันนี้มันหมดแล้ว เจ็ดวันอะ มันจะมีอันใหม่มาปะเนี่ย อันนี้ก็สำหรับอันนี้ก็น่าจะค่อนข้างไม่รู้อะ ไม่รู้เกลือหรือไม่เกลือนะ แล้วก็ตอนนี้ของเราที่เติมไปวันนี้เราเป็น วี พี สิบสอง แล้วนะ เราจะได้ไอเซนมาละ แต่ว่าผมยังปั้นไม่สุด ไม่สุดมากนะ ก็คือไม่สุดมาก พลังยังแค่ สองหมื่น อยู่ ยัง มันก็ถือว่าระดับหนึ่งอะนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้อัพดาว เนื่องจากดาวอะผมจะรอเอาไว้อัพให้งินก่อนนะ เพราะว่างินน่าจะมีประโยชน์สำหรับตอนนี้อยู่ ส่วนไอเซนอะมันจะมีประโยชน์ตอนพวก พี วี พี หกหก พี วี พี หนึ่งหนึ่ง มันจะค่อนข้างมีประโยชน์ เอาไว้แบบยืนหน้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาเป็นเจาะลึกตอน เอ่อ ตอนตัวมันเองแล้วกันนะ เดี๋ยวเรา เอ่อ มันได้มากี่เศษอะ น่าจะครบอยู่มั้ง นี่ไง เจ็ดสิบ ซึ่งตอนนี้ผมมีงินอยู่ มีอยู่สี่เศษ เอ่อ สี่เศษ เราก็ต้องแลกเป็นหกสิบหกใช่ไหม หกสิบหกชิ้นสำหรับงิน ส่วนอันนี้ อันนี้ที่หลายๆคนเขาถามมานะว่าเอาไว้ทำอะไรได้ ไอ้พวกเนี้ยเป็นสีส้มสีม่วงเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูก็คือ นี่เวลาเรามาอัพพวกนี่เห็นไหมมันจะเป็นอันนี้ อันนี้เป็นขั้นสีม่วงอยู่ม่วงสาม ต่อไปมันก็จะเป็นสีส้ม สีแดงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วใครได้ไออันนี้มาเนี่ยให้เก็บไว้ก่อน เห็นไหมเมื่อกี้มันเป็นไหนว่าม่วงสามอันนี้เห็นไหมต่อไปเราต้องใช้ม่วงสี่ม่วงห้าส้มหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็ต้องมาแดง อันนี้เราน่าจะดองได้ยาวอ่ะเนี่ย ก็เก็บไว้ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มความเร็วเนี่ยเป็นของไว้เพิ่มความเร็วตัวละครของเรา ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าผมทำคลิปไปอย่างไอ้ไอ้เพิ่มความเร็วอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มความเร็วให้ดูแล้วกัน ส่วนอันนี้ หินอันนี้ผมก็ใกล้จะได้ เอ่อเป็น ยู อาร์ ของเบียคุยะแล้ว เหลืออีกน่าจะเหลืออีกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวต้องรอดูก่อน ของอัพตอนนี้มันไม่น่าพอ ขาดขาดอีกนิดหน่อย เดี๋ยวนะ เราเคลียร์เคลียร์มันหมดหมดไปแล้วกัน อันนี้โอ้อันนี้หกร้อยสี่สิบเลย ไอ้อันนี้ อ๋อ อันนี้ไว้พวกอัพพวกแบบตัวธรรมดาตัวหลังๆที่เราขี้เกียจไปตีนะ มันจะได้สีเขียวสีฟ้ามาเนาะ อันนี้ไปอัพไว้ดีอยู่ ส่วนอันนี้เอ้ยได้เงินมาเป็น หก เอ็ม เลยไอ้ สี่จุดหก เอ็ม เกือบหก เกือบ ห้า เอ็ม ถือว่าได้มาค่อนข้างเยอะอยู่ นี่สำหรับอิจิมารุงินชายหาดของเรานะ ซึ่งคลิปนี้ผมยัง ไม่ขอรีวิวแล้วกันนะ ขอ ขอเป็นคลิปหน้าแล้วกัน อาจจะเป็นคลิปไอเซนก่อน เพราะว่าไอเซนผมปั้นมาก่อนนะ พลังมา สองหมื่น แล้ว แต่ว่างินผมต้องรอปั้นหน่อยนะ มันต้องใช้ข้าวปั้นค่อนข้างเยอะนะ กว่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอะกว่าจะเป็นปัจจุบันน่ะ ก็คือเนี่ยเป็นม่วงหนึ่งขีด แล้วก็อาวุธข้างล่างตันอย่างเงี้ย ผมจะมารีวิวตอนผมสามารถทำที่แบบมันตันได้จนถึงปัจจุบันสำหรับทีมผมที่ผมค่อนข้างแบบว่าโอเคแล้ว ผมถึงจะมารีวิวนะ มันจะได้ไม่แบบ เผื่อคนดูแบบอยากไปสุ่มอะไรเงี้ย แล้วแบบ เอ้ยพี่ทำไมมันตีเบาจังอะไรเงี้ย เพราะผมอาจจะยังอัพไม่สุดนะ เดี๋ยวเราจะรออัพสุดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวทีเดียว เอ่อ พันธนาการอันนี้ ไอ้พวกนี้มันไม่น่าจะมีอยู่ในตัวหลักนะ พันธนาการลางีคุ ลางีคุชายหาด แล้วก็เป็นงินปกติ เอ่อ ลางีคุชายหาดน่าจะมีพันธนาการเหมือนกันอยู่ เพราะมันเป็นตัวอีเวนต์นะ ส่วน ลางีคุธรรมดาไม่มีนะ ไม่มีพันธนาการ งินก็ไม่มี เพราะว่าไอ้พวกนี้มันเป็นแค่ตัวอีเวนต์นะ มันเลยไม่เอาไปโยงกับตัวนั้นอยู่แล้ว นี่สำหรับอิจิมารุงินหล่อเท่นะสำหรับตัวนี้ผมว่าค่อนข้าง มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นตัวข้าม meta สำหรับ เซิร์ฟนอกเนาะ เพราะว่าเซิร์ฟนอกเขาเปิดมาเป็นแบบเป็นปีแล้วนะ มันถึงเข้ามา แต่ว่าเซิร์ฟไทยเราเพิ่งเปิดได้ไม่นานมันก็เอาเข้ามาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วตัวเนี้ยผมว่า มันใช้ได้อีกนานได้อีกหลายเดือน ใครที่มีงบก็สามารถเติมได้มันคุ้ม ผมว่าใช้ได้อีกแบบอีกหลายเดือนอ่ะ ยิ่งกว่าแบบตัว ยู อาร์ ที่จะเข้ามาใหม่ๆอีกอะ สำหรับตัวนี้นะ เพราะว่าเอฟเฟกต์มันค่อนข้างดี เดี๋ยวเราค่อยมาลงรายละเอียดทีหลังแล้วกันนะ วันนี้เรายังไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกัน เฮ้ย เอาไปเอามาสุดเวลสุดเฉย ตัวอื่นยังไม่สุดเลย สี่เจ็ด สี่หก เดี๋ยวต้องอัพอันนี้ด้วย อันนี้ สี่เจ็ด เรียบร้อย เหลืออะไร ผมว่าจะเอามาแทนงินนะ เพราะฉะนั้นแล้วงินผมว่าจะ เอ่อ ตัวละครพวกนี้ผมน่าจะเอาไว้แค่นี้นะมั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เป็นงินตัวใหม่เป็นหกตัว ส่วนไอ้พวกนี้เราก็จะอัพไว้ เพราะว่ามันจะเป็นกิจกรรม หนึ่งหนึ่ง ที่มันต้องใช้สิบตัว เพราะฉะนั้นแล้วไอ้พวกเนี้ยอัพไว้มีประโยชน์ ถึงเราจะไม่เอาลง ใน หนึ่งหนึ่ง ในสิบตัวนั้นนะแต่ว่าอัพไว้พลังมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เอาไว้มีประโยชน์อยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ไหนๆก็ไหนๆละเรา อัพเท่าที่ได้แล้วกัน มาดูกันว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะ คลิปหน้าจะได้เป็นแบบรีวิว skill รีวิวอะไรพวกนี้นะ ซึ่งวันนี้เราไม่รีวิว skill แล้วกัน เรามาอัพโชว์ไปแล้วกันว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่ อ่า อันนี้ขาดหน่อยนึงไม่เป็นไรเรามีข้าวปั้นอยู่ เศษ ไอ้เศษอีกสี่ชิ้นนี้เราเอาให้งินแล้วกัน เอ้ยแต่ว่าผมมีเศษแดงอยู่นี่หว่า ผมมีเศษแดงอยู่ ส่วนอันนั้นเราอาจจะไปอัพให้ตัวอื่น เราอาจจะอัพงิน มาเอาสัก สี่ดาว เอ้ยถึงปะเนี่ย เอ้ยได้อยู่เนี่ย เออโอเคอยู่ ใช้โอ้ใช้แปดสิบเลยเหรอ เยอะจัง แปดสิบสำหรับงิน ยู อาร์ อ่าอัพ skill สี่สิบเจ็ดตัน แล้วก็มีตัวไหนวะที่ยังไม่อัพเมื่อกี้ซุยฟงใช่ไหมซุยฟงยังไม่ได้อัพ ไอเซนอัพแล้ว ไอเซนเป็นตัวค่อนข้างดีนะ มันค่อนข้างออกป่วนๆเขาดีอะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเรา เอ่อ มันมีอันไหนดีๆบ้างวะเนี่ย ทำไม ทำไมมันไม่มีอะไรดีเลย เดี๋ยวสงสัยต้องไปแลกในไอของงิน ไอในของกิจกรรมอะที่มันเป็นโซต่อสู้นั้นเดี๋ยวต้องไปแลกอันนั้นมาใส่แทนแล้วมั้ง เพราะว่าไอพวกที่มีอยู่มันไม่ดีนะ ส่วนอันนี้เอ่ออันบนช่องบนเราเตรียมของไว้ละ ไหนวะตัวละครที่เราใส่ของไว้อยู่ไหนวะ นี่ตัวนี้ ถอดออก เราจะไปอัพให้งิน ให้ลุงแกไปพักนะ นะลุงลุงแก่แล้วลุงไปพัก <laughs> เอาไว้เป็นตัว ไปเพิ่มพลังพอ เขาต้องแบบว่าต้องให้รุ่นใหม่มาบ้างนะ เออ ไม่มีประสิทธิภาพแล้วควรออกไปนะใช่ไหมอยู่มาทำไมตั้งนานเนาะ เออ อยู่มาตั้งหลายปีอยู่มาทำไม นี่ไม่ได้พูดเรื่องการเมืองเลยเนี่ย หยอกหยอกนะหยอกหยอก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พรสวรรค์อันนี้ปลดได้ในศึกเคมปาจิจะเพิ่ม attack ของตัวละครทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีอยู่ อันนี้เรารอโซอย่างที่ผมบอกนะ skill อัพตันแล้ว ดาว ดาวก็ตันเท่าที่มันได้แล้ว อันนี้ เอ้ย อันนี้ เออ เมื่อกี้ลืมกดเขาปั้นเลยนะ มันต้องสุด ไม่ได้ เอามาแล้วมันต้องสุด เปไปขนาดนี้ละ เปมาขนาดนี้แล้วไม่สุดไม่ได้ เอ้ยได้ข้าวปั้นอันนี้มาสองร้อยผมว่ามันน่าจะพออัพได้อยู่นะ เราเอาขึ้นกรอบให้มันเป็นกรอบปัจจุบันก่อนแล้วกัน พอปะเนี่ย เอ้ยพออยู่ แต่ที่ไม่พอน่าจะเป็นไอ้พื้นฐานอันนี้ไม่น่าพอนะ อัพรวดเดียวถึงไหมอันนี้ผมไปฟาร์มมาไว้นิดหน่อยนะ แต่ว่าด้วยพลังงานที่มีอยู่แล้วมันไม่น่าพอ อันเนี้ยถ้าใครดูอยู่เนี่ยไอ้พวกที่แบบตีอันเนี้ยแนะนำให้เรามาเลือกดูนะตีเป็นอันที่มันได้เศษตัวละครก่อนนะมันจะมีบางด่านที่ได้เศษตัวละครก่อนไม่ได้เลือกอันที่มันตีได้เศษก่อนเพราะอย่างน้อยมันเอาถ้าได้มามันยังพอเอาไปอัพตัวละครได้ ถือว่าเป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะ เป็นเทคนิคการเพิ่มพลังเล็กๆน้อยๆ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อันนี้ได้อยู่ นี่ฟาร์มมาเผื่อไว้ ฟาร์มต่อฟาร์มต่อ เอ้ย โอ้ ไม่ได้เลย ซึ่งถ้าอยากให้สุดจริงๆอ่ะผมว่าต้องมีหกดาวอ่ะหกดาวอ่ะถึงผมว่ามันจะค่อนข้างสุดนะทุกตัวละครหกดาวมันจะสุดอยู่แล้วแหละแต่ว่าอยู่ที่งบนะ งบเรามีจำกัดนะช่องเราเป็นช่องช่องเล็กนะเล็กเล็กแบบเล็กมากๆยังไม่ทันจะถึงพันซับเลยนะตอนนี้ก็น่าจะเกือบเจ็ดร้อยแล้วนะ ไปเอ่ออยู่ดูกันไปยาวๆแล้วกันนะ อ่า อันนั้นไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ทีหลังแล้วกัน อันนี้อัพไปก่อน อัพเท่าที่มันได้ไปก่อน มา เท่าไหร่ละหมื่นเจ็ด มาเรามีอัพดาวอีก อัพดาวไปอันนี้ปลุกตื่นต้องหนึ่งดาวแล้วเดี๋ยวผมขอผมจำได้ว่าผมมีอันนี้อยู่ นี่อันนี้ เพิ่มพลังไป เวลาเราอัพดาวอย่างนี้เสร็จปุ๊บเวลาปลุกตื่นมันจะมีเอฟเฟกต์ พ่วงมาให้นะเฮ้ยอันนี้กดถูกอันปะเนี่ยเออถูกละ อันนี้ปลุกตื่นไม่ได้ไม่ได้อันนี้ปลุกตื่นอันนี้ได้ เราจะปลุกเราต้องปลุกตื่นทุกอันก่อนเพราะว่ามันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษส่วนอันนี้เขาเรียกว่าลำแสงลำดับเหรอ ลำแสงลำดับมีให้แลกปะเนี่ย เดี๋ยวนะอันนี้มีร้อยร้อยเจ็ดสิบสองอันนี้มันน่าใช้สองร้อยกว่าปะเนี่ย เอ๊ะไม่ใช่สีแรกมันกดนี่นี่หว่าลืมลืม ต้องใช้สองร้อยสี่สิบไม่พอ เอาเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะนี่สำหรับงิน อ่าหล่อเท่นะมันเป็นตัวละครที่ผมชอบนะ ถึงบทมันจะดูแบบออกร้ายๆหน่อยมันจะเป็นแบบถ้าใครเคยดูนารูโตะนะมันจะเป็นเหมือน อ่าพี่ของซาสึเกะชื่ออะไรนะอิทาจิเออ มันจะเป็นตัวละครแนวอิทาจินะบทมันจะคล้ายๆกัน ก็คือแบบจะออกแบบแนว dark dark หน่อยแต่ว่าเป็นคนดีนะ เปิดพัฒนาการ อันนี้สี่ดาวสี่ดาวหมดแล้ว ต้องตัวละครห้าดาวทั้งคู่ อันนี้ก็ เออ อันนี้ ไอ้ มันชื่ออะไรนะ รังงีคุ อันนี้มาปลุกตื่น นี่ต้องใช้ของ ของที่เราควรเน้น เราควรเน้นเป็นพลังโจมตี อันอื่นก็เอาเป็นสักสองดาว สามดาวก็ได้นะ ตัวละครนี้ผมว่ามันน่าจะปั้นได้ยาวยิ่งกว่าเบียคุย่าอีกนะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเอาค่อนข้างยาวหน่อยแล้วกัน เอาสัก สี่สี่สี่สองแปดสี่สามสิบสอง เอ่อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลงอันนี้อย่างละสามแล้วกัน ส่วนอันแรกเดี๋ยวเราค่อยไปอัพทีหลังนะ หมด หมดพอดี หมดพอดี ไม่ถึงสองหมื่นด้วยพลัง แต่ใส่โซน่าจะถึงอยู่ เดี๋ยวเรา เอ่อ ใส่โซเป็นของไอเซนแล้วกัน เราจะเล่นเป็นงินก่อน อย่าเพิ่งไปเล่นไอเซน เพราะไอเซนมันยังไม่สุดนะ เราจัดงินไปก่อนแล้วกัน มา สองหมื่นสำหรับตัวละครนี้ สองหมื่นเรียบร้อย งบมีเท่านี้นะ ได้สองหมื่นก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับวันแรก เพราะว่าของไม่ได้ดองนะ เนื่องจากตอนเช้าไป จัดไอเซนจนแบบเนี่ย ม่วงขอบ เอ้ย แล้วก็ม่วงหนึ่งขีดไปแล้วนะ แล้วก็ไอ้ข้างล่างนี่ก็เป็นสีฟ้าหมดแล้ว เพราะงั้นแล้วทรัพยากรมันเลยได้แค่นี้นะ ไม่ว่าจะเป็นงินหรืออันนี้ก็แล้วแต่ไอเซน แต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อย่างมากไอ้พวกนี้ก็ไม่น่าจะมีของให้อัพอะ อย่างมากเราก็ อาจจะไอเซน อันนี้เป็นสีม่วง กับงินเป็นสีม่วง เป็นปัจจุบันเท่ากับพวกนี้พลังน่าจะขึ้นมาอีกหน่อยแล้วกันนะ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปสุ่มบวกปั้นงินวันนี้ ไม่รู้นะว่าชอบกันหรือเปล่า หรือว่าชอบในความเกลือหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดซับให้ช่องผมด้วยนะครับผม สามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดๆไปได้ หรือถ้าใครว่างไม่มีอะไรทำอยากได้คลิปความรู้อะไรก็สามารถไปดูเป็นคลิปเก่าๆได้นะ จะมีแบบเป็นคลิปเพิ่มพลังคลิปอะไรพวกนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะ คลิปสุ่มกาชาก็มีคลิปรีวิวตัวละครก็มี ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องเล็กๆของเราฝากดูกันไปนานๆด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ก็จากกันไปด้วย เขาเรียกอะไร ยิ้มกระชากใจของงิน ชายหาดแล้วกันนะ <laughs> บ๊ายบายครับผม